สวัสดียามเช้าพี่น้องทุกท่าน FC ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับรีวิวก่อนติดตั้งจริงนะครับสำหรับวันนี้ All New d-max นะครับ 2020 ครับ เดินทางไกลกันจากบุรีรัมย์เลยครับผม สำหรับเซตนี้ 19,900 บาทครับ เป็นเซตสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราจะให้ราคาโปรโมชั่นนี้นะฮะ ราคาตอนนี้ขยับมาอยู่ที่ 21,900 แล้วนะครับ อุปกรณ์ในระบบนะฮะ เราจะได้นะครับ Power Amp 2 ตัวฮะ เป็น Power Amp VR Pro 419 ทำหน้าที่ขับแผงหลังและแผงประตูฮะ คันนี้ยังไม่ได้โชว์แผงประตูนะฮะ มี capa คา X สำรองไฟ 1 ล้านไมโครฮะ มี power ตัวใหญ่นะครับ 4,900.1 นะฮะ ตัวนี้ฮะ 4,000 วัตต์นะครับ ขับลำโพง sub 10 นิ้วนะครับ 156 ในตู้ band pass ฮะ สีสันไฟให้แบบอลังการแบบนี้เลยนะฮะ ทุกจุดทุกจุดฮะ ฝาครอบอะคริลิกนะฮะ ไฟในตู้นะฮะ พร้อม preamp 7 band นะครับ ในชุดใต้แบบนี้เลยนะฮะ คันนี้เลือกเป็นสีดำนะครับ ตัดด้วยน้ำเงินโดเรมอนฮะ ลูกค้า request มาเองเลยนะฮะ ก็โอเคสำหรับพี่น้องท่านใดที่มีความสนใจนะฮะ ที่จะติดตั้งชุดโปรโมชั่นแบบนี้ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube Studio ฮะ และที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ฮะ ทักกันเข้ามาได้ครับ
Halu Remix.
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อนฮะ เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ